ล้างล้างล้าง เรามาล้างล้างมือกันเถอะ จับโน่นจับนี่จับนั่น อุ๊ย มือเรานั้นก็เปื้อนก็เปิด ป้องกันโควิดต้องล้าง ป้องกันโควิดต้องล้าง บ่อยๆดีจัง มาล้างมือกันเถอะ สวัสดีค่ะเด็กๆ มาพบกันอีกแล้วนะคะ วันนี้ครูนุ้ยก็มีนิทานสนุกๆจากคุณลุงตุ๊บปองมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้นะคะ ก็จะเป็นนิทานเพลง ล้างมือ กับลูกลิงนะคะ แต่ก่อนที่เราจะไปฟังนิทานจากคุณลุงตุ๊บปองนะคะ ครูนุ้ยก็มีเบรนยิมมาฝากเด็กๆด้วยนะคะ เด็กๆพร้อมจะทำเบรนยิมกับคุณครูนกเอี้ยงหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วเดี๋ยวเอามือขึ้นมาเลยค่ะ เด็กๆเอามือข้าง ขวานะคะขึ้นมา นี่มือข้างขวานะคะ จับหูข้างซ้ายนะคะ และเอามือข้างซ้ายขึ้นมาค่ะ ไขว้ไปข้างหลังนะคะ จับหูอีกหนึ่งข้างนะคะ เด็กๆทำได้หรือยังคะ ทำได้แล้ว เปลี่ยนค่ะ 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 ทีนี้คุณเองจะลองร้องเพลงด้วย แล้วก็เอามือสลับข้างกันดูนะคะ เด็กๆทำไปพร้อมกับคุณครูนะคะ เดี๋ยวเราร้องเพลงช้างกันนะคะ ช้างช้างช้าง น้องเคยเห็นช้างหรือเปล่า ช้างมันตัวโตไม่เบา จมูกยาวๆเรียกว่างวง สองเขี้ยวใต้งวงเรียกว่างา มีหูมีตาหางยาว เป็นยังไงคะ เด็กๆทำได้ไหมคะ การฝึกเบรนยิมนะคะ ก็จะทำให้สมองของเราสองส่วนนะคะทำงานได้ดีขึ้นนะคะ ซึ่งสมองซีกซ้ายนะคะ แล้วก็สมองซีกขวา ทำงานได้สัมพันธ์กันนะคะ ให้เด็กๆอยู่ที่บ้านนะคะ ฝึกบ่อยๆนะคะ จะได้เก่งๆค่ะ เด็กๆพร้อมที่จะไปฟังนิทานกับคุณลุงตุ๊บปองหรือยังคะ ถ้าพร้อมแล้วไปฟังเลยค่ะ
สวัสดีครับเด็กๆวันนี้ลุงตุ๊บปองมากับลูกลิงจะมาชวนเด็กๆล้างมือถามนิดเดียวว่าเด็กๆล้างมือบ่อยแค่ไหนช่วงนี้สถานการณ์แบบนี้เด็กๆต้องดูแลรักษาตัวเองดูแลสุขภาพตัวเองสิ่งหนึ่งคือล้างมือบ่อยๆมาเรามาล้างมือกับลูกลิงเดี๋ยวนี้เลย
ล้างล้างล้างเราละมาล้างล้างมือกันเถอะ จับโน่นจับนี่จับนั่นอุ๊ยมือเรานั้นแล้วก็เปื้อนก็เปรอะ ป้องกันโควิดต้องล้าง ป้องกันโควิดต้องล้างบ่อยๆดีจังมาล้างมือ ล้างล้างล้างเราละมาล้างล้างมือกันเถอะ จับโน่นจับนี่จับนั่นอุ๊ยมือเรานั้นแล้วก็เปื้อนก็เปรอะ ป้องกันโควิดต้องล้าง ป้องกันโควิดต้องล้างบ่อยๆดีจังมาล้างมือ
ล้างล้างล้างเรามาล้างล้างมือกันเถอะ จับโน่นจับนี่จับนั่นอุ๊ยมือเรานั้นก็เปื้อนก็เปิด ป้องกันโควิดต้องล้างป้องกันโควิดต้องล้างบ่อยๆดีจังมาล้างมือเถอะ ลูกลิงแจ๋วแจ๋วเจ๋งเจ๋งเสียงก้องร้องเพลงล้างมือกันเถอะ ร้องไปก็ล้างมือไปอุ๊ยเสียงใสใสเพราะนะเพราะเนอะ ซ้ายขวาฝ่ามือถูถูฟอกฟอกสบู่อุอูฟองเยอะ หน้ามือหลังมือถูถูฟอกฟอกสบู่อุอูฟองเยอะ ซ้ายขวาข้างมือถูถูฟอกฟอกสบู่อุอูฟองเยอะ ศอกนิ้วทุกนิ้วถูถูฟอกฟอกสบู่อุอูฟองเยอะ ล้างน้ำสะอาดสะอาดเช็ดมือจนหมาดแห้งแห้งดูเหอะ พ่อแม่ชมไม่ขาดปาก เก่งมากเก่งมากรักนะ รักนะ ลูกลิงล้างมือเสร็จแล้วเด็กๆล่ะล้างมือหรือยังเราหยิบเราจับสิ่งของอะไรเราไม่รู้เลยว่าสิ่งนั้นของนั้นมีเชื้อโรคอะไรติดอยู่ลูกลิงล้างมือแล้วเด็กๆไปล้างมือกันเลยเดี๋ยวนี้เลยพร้อมล้างมือ สำหรับพ่อแม่ถ้าอยากให้ลูกๆทำอะไรดีๆได้พ่อแม่ต้องทำนำก่อน อย่าสั่งอย่างเดียวต้องสอนถ้าอยากให้ลูกล้างมือจูงมือลูกไปล้างมือด้วยกันทุกครั้งที่หยิบจับของอะไรก็ตามแล้วล้างมือทำทุกครั้งจูงมือไปล้างทุกครั้งเด็กๆก็จะจำและทำจนเป็นนิสัย ถ้าทำได้อย่างนี้ไม่ต้องคอยบ่นเลยนะครับวินัยของลูกเกิดจากการทำให้เห็นเป็นให้ดูแล้วจูงมือลูกทำไม่ใช่การบ่นกลว่าสั่งให้ลูกทำอย่างเดียว ไปทำพร้อมกับเด็กๆเลย แต่ลุงตุ๊กปองมีข้อแนะอย่างหนึ่งแนวแนะดีๆมาให้พ่อแม่ที่จะเล่นกับเด็กๆเป็นการพัฒนาสมองเป็นเบรนยิม7จังหวะลองไปพร้อมๆกันเลยนะ ลูกลิงแจ๋วแจ๋วเจ๋งเจ๋งเสียงก้องร้องเพลงล้างมือกันเถอะ ร้องไปก็ล้างมือไปวิเสียงใสใสเพราะนะเพราะเนอะ ซ้ายขวาฝ่ามือถูถูฟอกฟอกสบู่อุอูฟองเยอะ หน้ามือหลังมือถูถูฟอกฟอกสบู่อุอูฟองเยอะนี่คือการจัดจังหวะแล้วก็ตบมือลง7จังหวะเด็กๆก็จะได้ออกกำลังกายสมองไปด้วย เรื่องอย่างนี้พ่อแม่ต้องชี้ชวนลูกๆทำ สนุกไปด้วยกันล้างมือไปด้วยกันแล้วเกิดวินัยในการล้างมือไปพร้อมๆกันนะครับ
นิทานก็จบไปแล้วนะคะ เป็นยังไงบ้างคะ เด็กๆทำได้เหมือนกับลูกลิงหรือเปล่า แล้วทำอะไรได้เหมือนกับลูกลิงบ้างนะคะ ส่งคำตอบมาให้คุณครูด้วยนะคะ และการบ้านในวันนี้นะคะ คุณครูอยากจะให้เด็กๆนะคะ แสดงท่าทางเคลื่อนไหวประกอบเพลงล้างมือ ไม่จำเป็นต้องเอา ท่าทางเหมือนกันกับคุณลุงตุ๊ปปองก็ได้นะคะ ให้เด็กๆคิดท่าทางเองเลยตามเนื้อเพลงนะคะ แล้วให้คุณพ่อคุณแม่อัดคลิปวิดีโอส่งเป็นการบ้านมาให้กับคุณครูด้วยนะคะ คุณครูจะรอชมนะคะ บ๊ายบายค่ะ